ใช่ครับ เข็นที่ไหนฉีดมาเลยลูก
ขอบคุณขอบคุณ
นางสาวบุรพรชื่นใจ ร่วมบุญที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทครับ
คุณแม่อำนวยอ่านว่าโถแพรไหม
อำพรคุณอำพร
คุณแม่อำนวยโถแพรร่วมถวายที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทโมทนาสาธุบุญ
ชาติวงคำภูและครอบครัว ที่ดินหนึ่งร้อยบาทครับ
เช่นเดียวกับคุณอนุพร้อมด้วยคุณแสงเดือน โถแพรเช่นเดียวกันครับหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทเอาใส่ตู้เลยครับ อาจารย์บุญบุญที่ไปเที่ยวนะ เอาของนี้นะ
ครับครับ
อ่ะพ่อนี่นะจ๊ะ
อยาก
อันนี้อะไรครับมาถาวร
อาจารย์รู้รวมกันนอนไม่หลับ
ขันติพงศ์เอาคุณพ่อถาวรขันติพงศ์หนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทสาธุสาธุ
นาวา คุณพิชัยคุณสมคิด สุขประเสริฐ บุญที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทครับ คุณการธนัททัพประเสริฐบุญที่ดินสองร้อยตารางวาสองร้อยบาทครับ คุณ ยาดารัตน์ช่างเกวียนร่วมบุญที่ดินหนึ่งร้อยตารางวา หนึ่งร้อยบาทครับ
กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านเลยนะครับท่านผู้ใจบุญทุกท่านครับ จุดนี้ตรงนี้ท่านจะเห็นนะจ๊ะอาจารย์สองท่านยกลอตเตอรี่ให้ท่านดูให้ท่านเห็น
นายชัยรัตน์ปานเผ่านางสาววงเดือนทองครับ
คือ เป็นการทำบุญสร้างพระนอนจ้ะ
บุญที่ดินหนึ่งร้อยบาท
ปีใหม่นี้คุณสรพงษ์ชาตรีไม่มีอะไรจะมอบให้ท่านหรอกครับ เอาวันนี้เลยทำบุญสร้างพระหนึ่งร้อยบาทเราแจกลอตเตอรี่เอาไว้เดี๋ยววันที่สิบหกนี้จะปีใหม่ถูกลอตเตอรี่กัน ทำบุญนะครับหนึ่งร้อยบาทรับลอตเตอรี่ตรงนี้เชิญเลยนะครับคุณสรพงษ์ฝากเอาไว้ครับหนึ่งร้อยบาทโชคสองล้านให้ลอตเตอรี่งวดวันที่สิบหกเอาเชิญจ้ะใครจะเป็นคนแรกเอาสาธุสาธุปัจจัยมาเลยนะครับท่านขาเอาสาธุสาธุสองล้านสองล้านเอาเชิญจ้ะ
นางสาวปุญญนุช ติพงศ์
สองล้าน
ร่วมบุญที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาท
สองล้านเอาเชิญนะครับใส่ตู้ได้เลยครับสาธุปัจจัยใส่ตู้หนึ่งร้อยบาท รับปีใหม่เอาโชคลองดูสิครับว่าท่าน
นางสาวสาวิตรี
เอออยากให้โชคทุกคนเลยนะจ๊ะ
แสงแก้ว
สองล้านสองล้าน
บุญที่ดินหนึ่งร้อยบาท
เชิญจ้ะรับได้เลยนะครับ นะครับพอดีคุณสรพงษ์ชาตรีได้ลอตเตอรี่มาจากกรุงเทพ
พันจ่าเอกมนตรีธีระอ่อน บุญที่ดินหนึ่งร้อยบาท
เขาส่งมาเมื่อคืนที่บอกว่าเอาบอกบุญถ้าไม่ได้ขายไปเซเว่นไปซื้อของที่เซเว่นเขาแจก
นางสาวจารุณี ทองอะไรนะ
สแตมป์กัน
ครอบ
มาวันนี้ทำบุญที่วิหารหลวงปู่โตสรพงษ์แจกลอตเตอรี่สองล้านเลยครับ
ครอบครัว ครอบครัว
เออสองล้านทีละคนจะสาธุครับสองล้าน
และ ครอบครัว สุเมธ ครอบครัวคำบัว
สองล้านสาธุสาธุ
ครอบครัวทอง หนึ่งร้อยบาท
เชิญนะตรงนั้นตรงนั้นหรือหนู ไป เชิญจ้าเชิญหนึ่งร้อยบาทสาธุมาด้วยนะคือท่านทำบุญนะไม่อยากให้ท่านยื่นเฉยๆให้ท่านจกสตางค์ด้วยว่าสาธุบุญมาด้วยนะครับร้อยเดียวครับคุณขาไม่ได้ว่าอะไรหรอก
นางสาวสุนทราวดีเด็กหญิงกาเชน
นะ เราแจกลอตเตอรี่ให้ห้าสิบบาทอีกห้าสิบบาทซื้อก็เอาถ้าสองร้อยบอกด้วยนะจะมันจะเป็นสองล้านหนึ่งแสนจ้ะ
ครอบครัวภักดี ร้อยบาทครับ
สองร้อยมีสองล้านหนึ่งแสน เอาลอตเตอรี่แจกกันวันนี้
ครับ
แจกสองล้านล้านจ้ะขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆไม่ได้ขายนะแม่นะไม่ได้ขายนะขอให้ท่านสาธุเป็นบุญท่านจะได้บุญครับ สร้างพระนอนองค์ใหญ่ยาวเก้าสิบเก้าเมตรด้วยเนื้อทองสำริด นะจ๊ะไม่รับอย่างเดียวคุณสรพงษ์ชาตรีไม่รับอย่างเดียว
นายพรศักดิ์ นางจงจิต
จะเป็นผู้มอบให้ด้วยจะสองล้านสองล้านจ้ะ
นางสาวสุรัตน์ ทีอานะสมบัติ
เรียนให้ทราบว่าคุณสรพงษ์ชาตรีไม่ใช่เป็นคนพิการ
ที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาท
ไม่ได้ตาบอดแขนด้วนขาเป๋แล้วต้องมาขายลอตเตอรี่แต่ถ้าท่านทำบุญแล้วให้โชคใช่เลยนะจ๊ะ
ปิยชาติแก้วจะดีนางสาวสุภา
เออใช่เลยจ้ะทำบุญรับโชคอาสาธุมาด้วยครับตรงนี้เป็น
หลวง หลวงทอง
แจกตู้เลยจ้ะสองล้าน
บุญที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาท
ไม่ได้ขาย
คุณวิมลวิริยะพงษ์พาณิชย์
นะครับคุณสรพงษ์มีอาชีพเป็นนักแสดงครับเป็นศิลปินแห่งชาติ
ที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทครับ
นะครับไม่ใช่เป็นคนพิการที่จะให้เจ้าหน้าที่หน้าตาดีๆมาขายลอตเตอรี่ไม่ใช่แต่ท่านเอามาแจกใช่เลยสองล้านครับแจกกันไปนะครับ
ครอบครัวสุทธิกุลบุญที่ดินหนึ่งพันตารางวาหนึ่งพันบาทครับ
ทำบุญทำบุญกันทำบุญครับพ่อดูห้าร้อยเลย ห้าร้อยใส่ตู้เลยพ่อจ๋าเอาใส่ตู้รับไปเลย
อนุโมทนาบุญนะครับขอให้โชคดีมีสุข
สี่ล้าน สามแสนนะครับห้าร้อยสี่ล้านสามแสนเอาหนึ่งร้อยรับสองล้านหนึ่งแสนหนึ่งร้อยรับสองล้านถ้าสองร้อยรับสองล้าน
เขียนเสร็จแล้วส่งมาทางนี้นะครับ
เชิญจ้าเชิญนะจ๊ะ
เขียนเสร็จแล้วส่งมาทางนี้
อยากจะให้ท่านสาธุสตังมาก่อนนะไม่ต้องมายืนรอกันนานครับใส่ตู้รับเลยใส่ตู้รับเลยสองล้านครับสาธุมาด้วยไม่ได้ขายลอตเตอรี่ครับ นะครับถ้าขายลอตเตอรี่ที่นี่สถานศักดิ์สิทธิ์บาปครับ
นางสาว อร คุณากร
เราสั่งสมบุญมากันเป็นเวลาสิบกว่าปี
จำใด บุญที่ดินหนึ่งร้อยบาท
จะมาบาปกันปีเดียวนี้ไม่เอาหรอกครับ
นางอรุณจำใดบุญที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาท
ผมชอบทำบุญนะผมไม่เอาด้วยนะครับถ้ามาบาปมาโกหกหลอกลวงอันนี้ให้โชคสร้างพระแล้วให้โชคเลย
สุดมนวิริยะพงษ์พาณิชย์
เอาสองร้อยบอกโยมด้วยครับบอกด้วยนะครับกี่ร้อยบอกด้วย
ที่ดินหนึ่งร้อยตารางวา หนึ่งร้อยบาทครับ
สองล้านสองร้อยเอาสองล้านหนึ่งแสน
ครับ
อาจารย์ไปเอาสองล้านหนึ่งแสนนะที่ครับเออขอบคุณหลายๆจ้ะสองล้านแจก แจกเลยเอาแจกสองล้านจ้ะ
ร้อยเอกประจักษ์วิริยะพงษ์พาณิชย์
คุณคุณสรพงษ์ชาตรีเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมามาแน่นอนครับ
ที่ดินหนึ่งร้อยตารางวา ร้อยบาท
นะครับคุณสรพงษ์ชาตรีไปไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบหน้าทาครีมให้หน้าตึงเอาไว้เห็นว่าได้ซื้อครีมมาใหม่
นางสาวสุภาพรสุสวัสดีนางสาววราพร
เออครีมหน้าตัวใหม่ ทาหน้าให้ตึงให้ตึงเอาไว้
อินประโคน
เดี๋ยวต้องมาถ่ายรูปกันนะจ๊ะเออจ้ะ
ที่ดิน ยา บุญที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาท
ขอให้ท่านสาธุสตังมาด้วยนะจ๊ะสาธุสตังมาด้วยสาธุมาครับเพราะเราไม่ได้มาซื้อลอตเตอรี่
สุภาพหวานเจริญทรัพย์
เรามาสร้างพระจะเรามาสร้างพระหนึ่งร้อยบาทได้ครับร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อยบาท
ปีใหม่นี้มีโชคกันไหมวันที่สิบหกมกราคมนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบหกไม่ใช่บอกเลยบอก
ครอบครัว
บอกที่ไม่ใช่พูด
ล้อม ล้อมศักดิ์
บอก
สองร้อยตาราง
เชิญจ้าสาธุมาหนึ่งร้อยใส่ตู้ลอตเตอรี่ครับเรามีลอตเตอรี่จำกัดเพราะเมื่อคืนก็ให้มาหมื่น
สองร้อยบาทครับ
จำกัดลอตเตอรี่ครับไม่ได้มีมากนะครับขอญาติโยมมาเป็นหมื่น ลอตเตอรี่มีแค่ร้อยกว่าโยมมาเป็นหมื่นอาจจะทั่วแผงเลยทั่วเลย อ่า
นางสาว
ถ้าเห็นว่าทำบุญแล้วอยากให้อยากให้จ้ะ
สุนภพล
อยากให้จังเลยอยากให้จังเลยอาสาธุจ้ะ
หลักเจริญทรัพย์หนึ่งร้อยบาท นางส รอยขวัญเจริญทรัพย์ร่วมบุญที่ดินหนึ่งร้อยบาท
แต่ อธิษฐานทำบุญนะจ๊ะตอนนี้ก็ไปเริ่มซื้อที่นะทำบุญสร้างพระหนึ่งร้อย ทำบุญสร้างพระหนึ่งร้อยแจกสองล้าน มาเชิญจ้าเชิญนะจ๊ะ
อนุโมทนาคุณมณีร่วมทรัพย์หนึ่งร้อยบาท
ใส่ตู้จ้าหนึ่งร้อยใส่ตู้ครับ เดี๋ยวผมต้องไปแข่งนะจ๊ะเดี๋ยวผมไป
คุณสมชัยโพธิทรัพย์
ถ้าผมไปก่อน
ที่ดินหนึ่งร้อยบาท
ขอบคุณครับขอบคุณสองล้าน
คุณครอบครัวโค
ใส่ตู้สาธุใส่ตู้
เจียบเจียบ หนึ่งร้อยบาท
เชิญจ้าเชิญรับตรงนั้นรับกับ
ครอบครัวเป๊กชัยหนึ่งร้อยบาท
เด็กนักเรียนก็ได้นะตรงนั้นจ้ะที่ยกมือให้เห็นนะจ๊ะลอตเตอรี่ยกมือให้เห็นนะจ๊ะเด็กนักเรียนตรงนั้นก็รับได้ครับ
นางสาวพยอมมาครอบครัว
เออถ้าท่านจะรอตรงนี้ช้ารับตรงข้างนอกก็ได้หนึ่งร้อยรับลอตเตอรี่โชคสองล้าน
ร้อยบาท คุณพัชรพงศ์ขวัญเจริญทรัพย์
สองล้า
ที่ดินหนึ่งร้อยบาท
น สองล้าน
คุณละอองและครอบครัวที่ดินหนึ่งร้อยบาท
คุณสรพงษ์ชาตรีกำลังมานะครับตอนนี้เดี๋ยวมีพิธีก็ถ่ายรูปก็เชิญนะจ๊ะตอนนี้ทำบุญได้เรื่อยๆครับ
ถ้าท่านคนเราจะถ่ายรูปถูกต้องดีๆแล้วเลย
มา เอาละครับตอนนี้คุณสรพงษ์ชาตรีมาแล้วทำบุญเรื่อยๆก็ได้นะแล้วก็มาบอกกันตรงนี้นะจ๊ะ เราสองล้านจ้ะ
แยกถูก แยกถูกเอาธงไปน้องทานตะวันด้วยครับ เดี๋ยวจะเกิดอันตรายทั้งสิ้น
อาเชิญเชิญจ้ะ สาธุสตางค์มาแล้วเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย หนึ่งร้อยครับลอตเตอรี่สองล้านเมตตาบุญนังอรหังเมตตาเงินไหลนองทองไหลมา
นายนายโท
สร้างพระหนึ่งร้อยรับสองล้าน
ตำรวจว่าดู คนสูบบุหรี่ครับ
สร้างพระหนึ่งร้อยรับสองล้านเอาเชิญจ้าเชิญหนึ่งร้อยรับลอตเตอรี่สองล้าน
รัชนีวัฒนะ
อธิษฐานด้วยนะจ๊ะอธิษฐานด้วยไม่ได้ขายถ้าทำบุญแล้วใช่เลย
รถ
แสง
คุณสรพงษ์ชาตรีไม่ใช่คนพิการครับนะจ๊ะ
ขยะรถข้างหลังถอยไป
คุณสุวัฒน์
คุณสรพงษ์ชาตรีไม่ใช่คนพิการครับ
วัฒน
มี
มีอาชีพนัก
ประเสริฐ
ขยะร่วงเก็บด้วยครับ
แสดง
หนึ่งร้อยบาท
อ่ะใส่ตู้หนึ่งร้อยรับสองล้าน
ย้อนไม่ได้บอก
หนึ่งร้อยรับสองล้านใส่ตู้
ธวัชดีประเสริฐและครอบครัว
ย้อนไม่ได้บอก
อาเชิญนะทำบุญ
หนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาท
แล้วจะโชคแล้วจะเลขอะไรได้อธิษฐานแล้วก็เลือกจ้ะ
เย้อนไม่ได้บอก
เราให้โชคไปเลยนะแล้วจะได้เลขอะไรจะถูกอีก
นางสาวอ
ขอบคุณครับ
อรไทย
อ่ะคนนี้ออกศูนย์ศูนย์
อรอ
ขอบคุณเอาสองล้าน
อรอ
หนึ่งร้อยรับสองล้านนะจ๊ะ หนึ่งร้อยวันที่สิบหก
นามสกุลอะไรครับเนี่ยธีระ
ลอตเตอรี่รัฐบาลนะเราซื้อมาแจก
ตำรวจบ้านบอกรถเข้าไม่ได้
ปริศนีรัศมี
นะอันหนึ่งร้อยรับสองล้าน
สุรวงศ์วัฒน
ธวัชชัยอยู่ไหน
สองล้าน แจกสองล้าน
หนึ่งร้อยบาทครับ
แจกสองล้านไหนเปิดแอร์เปิดยังนะ
จรูนแสนรอด
หนึ่งร้อยลอตเตอรี่รับสองล้านสาธุครับเชิญนะจ๊ะอาเชิญทุกคนเลยจะเอาสาธุส
ที่ดินหนึ่งร้อยบาท
ธวัชชัยยืนอยู่ตรงป้อมไปไหน
ตางค์มา
นางสาวจินตราพิมพ์ปาบุญโทนครอบครัว
สาธุสาธุหนึ่งร้อยรับลอตเตอรี่สองล้าน
ที่ดินหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยสร้างพระรับลอตเตอรี่สองล้าน
ณรงค์ตามประหันร่วมบุญที่ดินหนึ่งร้อยบาท
เอามาแจกเอามาให้นะครับคุณสรพงษ์ชาตรีไม่ได้ขายลอตเตอรี่นะครับ ตอนสร้างพระสร้างหลวงปู่โตก็หาว่าขายพระ พอจะสร้างพระนอนก็มาบอกว่าขายลอตเตอรี่ไม่ใช่จะไม่ใช่
มารุต อะไรครับเรียนเอาไว้
เอามาแจกใช่เลยครับนะจ๊ะคุณสรพงษ์ชาตรีมีอาชีพเป็นนักแสดงครับไม่ได้เป็นคนพิการไม่ได้ตาบอดแขนด้วนขาเป๋ที่จะต้องให้เจ้าหน้าที่หน้าตาดีๆมาขายลอตเตอรี่ไม่ใช่จะไม่ใช่เอามาร่วมทำบุญสร้างพระนอนกันนะ
รายการ
มอเตอร์ไซค์ใครหน้าหน้าเขียวต้อง
หนึ่งร้อยรับสองล้าน
ยก
หนึ่งสองล้านจ้ะ วันที่สิบหกจ้ะคุณขาคุณแม่ขาวันที่สิบหกลอตเตอรี่ออกนะจ๊ะจ้าถูกสองล้าน ออกไปแล้วเมื่อวานอันนี้กรุงเทพเขาส่งมาให้ใหม่ มันเป็นลอตเตอรี่บุญจ้ะขอยิ่งว่าบุญมาไม่ได้มาค้ามาขายนะครับเอามาแจก แจกท่านที่ทำบุญหนึ่งร้อยบาทจะไม่รับอย่างเดียวเราจะเป็นผู้ให้บ้าง นะครับเทศนาสั่งสอนหลวงปู่บอกว่าลูกหลานอยากจะเป็นผู้รับก็ต้องเป็นผู้ให้ วันนี้คุณสรพงษ์ชาตรีให้โชคสอง
เอา
ประเวศโพ
ล้าน
มอเตอร์ไซค์ไป
งามร่วมบุญที่ดินหนึ่งร้อยบาท
สองล้านอาเชิญนะจ๊ะใส่แต่ตู้จ้ะสาธุมาเลยแม่จ๋า สาธุจ้ะสองล้านสองล้าน สองล้านทำบุญไม่ได้ขายจ้ะ ทำบุญนะจ๊ะแม่จ๋าสาธุสตางค์จ้ะสาธุจ้ะไม่ได้ขายนะอย่าซื้อจ้ะไม่เอาอย่าซื้อใบละหมื่นก็ไม่ขาย แต่ถ้าทำบุญแล้วอยากให้อยากให้นะจ๊ะทำบุญแล้วอยากให้นะจ๊ะสาธุสัพพใจหนึ่งร้อยรับสองล้านสองล้านสองล้าน
อรภักดีชาติ ภักดีชาติ
โอ้อยากให้จังเลยอยากให้จังเลยอยากให้จังเลยสองล้านใส่ตู้สองล้าน
ร่วมบุญที่ดินหนึ่งร้อยบาทครับ
เดือน เดือนพี่คุณอู๊ดพี่คุณอู๊ดตลาดอะไรนะเดือนนี่พิจิตรพิจิตร
สองล้าน ใส่ตู้สองล้านสาธุสองล้านสาธุสาธุสาธุสองล้านนะ อาสาธุไม่ทันแล้วสาธุไม่ทันแล้วสองล้านสองล้านตรงนี้ใจตรงนี้ใส่ตู้
พี่คุณประวีเมธประวี
สองล้านตรงนี้ใจ สองล้าน
ประวินเมธ
สองล้าน
ร่วมบุญที่ดินหนึ่งร้อยบาท
เมตตากรุณา เมตตาเดี๋ยวสองออก สองล้าน สาธุสาธุสาธุ
คุณประพรสอนศิลป์ร่วมบุญที่ดินหนึ่งร้อยบาทครับ
สองล้าน อาสาธุมาด้วยนะจ๊ะวันที่สิบหกลอตเตอรี่ออก สองล้านแต่วัน อ่ะ
คุณเวคินตระกูลแสงและแสงรัศมี
หนึ่งร้อยรับสองล้าน อัน อันหนึ่งร้อยสองล้านสองล้าน ไอ้สร้อย
เดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก็ได้เชิญถ่าย
นางสาวธัญพรพร
หนึ่งร้อยรับลอตเตอรี่
เอาใครจะ
ประเสริฐ
สองล้าน
ถ่ายรูปตามมาตามมา
หนึ่งร้อยบาทครับ
คุณธานี
คุณย
สาธุ
เครื่องตรงขึ้นไม่มีเสียง
วีสุเมธ
หนึ่งร้อยรับลอตเตอรี่สองล้านคุณขาอธิษฐานด้วยนะ
ไปไหน จะสวัสดีจะโอ้โหพี่น้องมาเยอะ
เอออธิษฐานปัจจัยมาก่อนนะครับอย่าอย่ามายื่นเฉยๆจ้ะ
เดี๋ยวไปถ่าย เบียร์พาพี่เข้าไปตรงโต๊ะ
ท่านทำบุญนะครับท่านไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่นะท่านสร้างพระจ้าสร้างพระนอนด้วยกันนะครับ
แบตมีเยอะสองก้อน
สร้างพระด้วยกันนะจ้าเนื้อทองสำริด
ไม่ผม
ตอนหมูชาเมื่อคืนแล้ว
สร้างพระเนื้อทองสำริดสองล้าน
เต็มเนี่ย บ้าเหรอ
สองอาเชิญจ้ะ
เต็ม
ไม่ได้ขายลอตเตอรี่หรอกวันที่สิบหกลอตเตอรี่ออกเอามาแจก
สาธุ สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่นะครับขอบคุณครับ
ไปซื้อของเซเว่นเขาแจกสแตม
ครับ
ไปซื้อของเซเว่นเขาแจกสแตมมาทำบุญที่นี่แจกลอตเตอรี่เลย ไม่ต้องสะสมกันนะจ๊ะวันที่สิบหกถูกเลย ถูกลอตเตอรี่กันวันที่สิบหกไม่ได้ขายลอตเตอรี่จ้ะเอาเชิญจะสองล้าน
คุณอะไรนะเนี่ย พรบริบูรณ์
สองล้านเอาเชิญจ้ะเชิญนะจ๊ะ
ร่วมบุญที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อย
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆเลยอาสาธุ สาธุเอาสองล้านเอาให้หนูก่อนให้หนูก่อนเออเด็กเอาไปก่อนเด็กตายแล้วตายแล้วเหยียบเด็กแล้ว สองล้านจ้ะ สองล้าน
คุณ พัทร
สองล้านจะเอาสองล้านเชิญนะจ๊ะ
พรบริบูรณ์ร่วมบุญที่ดินหนึ่งร้อยบาท
ขอบคุณครับงามที่สวยงามงามงามท่านเลยนะจ๊ะปีใหม่นี้ขอให้โชคดีทุกคนเลย หนึ่งร้อยบาทสะสมปัจจัยมาเลยครับเข้ามาเลยครับแม่จ๋าตรงนี้ก็ได้
ติขนกบุญเกิด ร่วมบุญที่ดินหนึ่งร้อย
เอาคุณแมวแจกสองล้านคุณแมวเอาสองล้านให้แม่มาให้แม่มาสองล้านแจกเลย เข้ามาเลยครับแจกเลยเอาแจกตรงนี้สองล้าน เดี๋ยวคุณสรพงษ์ชาตรีจะมาถ่ายรูปด้วยกันนะครับทำบุญได้เลยครับ
นางสาวยุพาวดี ร่วมบุญที่ดินหนึ่งร้อยบาท
สองล้านจะสองล้าน
ฮัลโหลหนึ่งสอง
รับโชคสองล้าน
แอลลี่พรบริบูรณ์ร่วมบุญที่ดินหนึ่งร้อยบาท
สองล้าน สองล้าน อาจจะก็รับรองสองล้านเหมือนกันจ้ะเหมือนกันนะครับ ตรงนั้นก็ได้ตรง
เชิญนะครับ
เชิญครับเชิญครับ
นี้ก็ได้จ้ะเอาเชิญจ้ะ
ร่วมที่ดินครับ
ลอตเตอรี่รับโชคนะจ๊ะ อยากให้ท่านมีความสุขอยากให้ท่านได้บุญได้กุศลแล้วก็ได้ลุ้นรางวัลกันไปด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญครับเชิญ
สองล้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับใครจะถ่ายรูปสรพงษ์ตามมาเลยครับสวัสดีทุกคนครับ
สองล้าน สองล้าน สองล้าน
สวัสดีปีใหม่ให้รวยรวยรวยทุกคนเปิดพัดลมให้หน่อยครับ
ปีใหม่รับสองล้าน
เปิดพัดลมหน่อยแล้วพี่น้องเขาร้อน
สาธุสาธุจะเอาสาธุจ้ะ เอาสองล้านก็สองล้านเอาใส่ตู้เลยครับแม่
คุณสุภาพรพรบริบูรณ์
อธิษฐานมาก่อนนะอธิษฐานมาก่อนรับลอตเตอรี่โชคสองล้าน
ร่วมบุญที่ดินหนึ่งร้อยบาทครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อธิษฐานมาก่อนจ้า
ครับจำนวนเงินครับจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทครับ
เอาเชิญนะจ๊ะ เอารับลอตเตอรี่โชคสองล้านเอาสาธุเอาสองล้าน สาธุสองล้านเอาสาธุ อยากจะกล่าวคำว่าขอบคุณหลายๆขอบใจมากๆนะจ๊ะ
วันนี้อากาศดีนะหนาวไหมหนาวไหม
ขอบคุณหลายๆขอบใจ
ถ่ายรูปมาทางนี้เลยทางนี้ทางนี้
คุณปราณีโกไส
ใส่ตู้
มานี่มานี่
วงศ์
ลอตเตอรี่เรียบร้อยรับสองล้าน
มานี่ ตรงนี้หน้าดำ
หนึ่งร้อยอ่ะผมจะไปนะจ๊ะ
เอาอย่างหน้าขาวมาทางนี้
เอาตอนนี้พบกับคุณสรพงษ์ชาตรีครับ
ตรงนี้หน้าขาว
คุณอัตพลคุณจันทิพย์
สาธุ
อัคคศรีวร
นี่สร้างพระนอนครับคุณพ่อสร้างพระนอนครับ
บุญที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทครับ
สร้างพระนอนสวัสดีครับอ้าวมาถ่ายรูป ถ่ายรูปเดี๋ยวเดี๋ยวเอาธูปมาให้ไหว้หลวงปู่ขออนุญาต
คุณอุดมศักดิ์
คุณสรพงษ์ชาตรีมาแล้ว
อวก
กวไม่ใช่สรพงษ์ก็ออก
สุพิษ สุพิสิทธิ์ด้วยล่ะ ร่วมบุญที่ดินหนึ่งร้อยบาทครับ ครอบครัวศรีเสาร่วมบุญที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทครับ ทั้งหมดทั้งหมด
เออเดี๋ยวเย็นนี้ได้ดูแน่กลับไปได้ดูเลย
ไอ้รับผิดชอบอย่าให้ดอกกุหลาบหักไอ้ โอ้โหดอกกุหลาบเอาเข้าข้างในหน่อยได้ไหม
ครับเชิญนะครับ
ครับเชิญนะครับถ่ายรูปผมนั่งตรงนี้นะจะได้เห็นทุกคนนะครับขอบคุณพี่
สรพงษ์ชาตรีมาแล้วครับท่านผู้ใดจะถ่ายรูป
สาธ
จะทำบุญ
ุ
เชิญครับ
หนึ่งสองสามกล้องไหนครับ
ทำบุญที่ดินตรงนี้ครับ
ครับจะได้มองถูกครับ
ถ้าจะพบสรพงษ์เชิญทำบุญที่สรพงษ์ครับ
ครับรวยครับ เราไม่ใส่โชว์คุณพี่ต่ำไปไหมต่ำไปขึ้นนั่งโต๊ะได้นะครับ นะครับ
ไม่เห็นว่า
อ๋อครับขอบคุณสวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องวันนี้มากันเยอะเลยครับมองกล้องครับหนึ่งสองสามครับ ครับพี่น้องร่วมสร้างพระนอนกับหลวงพ่อโตใหญ่ที่สุดในโลกหนึ่งร้อยบาทใครปิดอาจารย์บูธอย่าปิด ปีหนึ่งหนาววันเดียวเปิด
อนุโมทนาคุณสุตีพรนะครับชันพัฒนา
ฮะ เบียร์มหาสมเกียรติ
ครอบครัว หนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทโมทนาด้วยนะแม่นะ
ต้องการหนาวครับอย่าปิดฮะให้มันหนาวโอ้โหปีหนึ่งวันเดียวทั้งสามร้อยหกสิบห้าวันเปิด
อนุโมทนาบุญครับคุณพงษ์อมร
ตรงสรพงษ์ไม่หนาวมิ้นมิ้นยาวเปิดเปิด
รัก สุน สุนทรพจน์และครอบครัว
โอ้โหคนก็ขึ้นเครื่องบินไปเอาความหนาวที่เชียงใหม่ที่นี่ปิดซะแล้ว
ร่วมบุญที่ดินหนึ่งร้อยตาราง หนึ่งร้อยบาทครับสาธุ อนุโมทนา
ไม่หนาวนะครับพี่น้องไม่หนาวที่แดดออกแล้ว
นะครับ
พี่เปียกเปิด
ครับประทับร่างครับ
เขาเสียเงินเป็นหมื่นๆไปหาความหนาวที่เชียงรายเชียงใหม่ ที่หลวงพ่อโตจะปิดก็ไม่หนาว
คุณออน สอศรีสุวรรณคุณทิพธาดา โกสายดีหลกสริ
คุณบรรจงถาวรทำบุญสร้างพระนอนสองพันบาทรับลอตเตอรี่ยี่สิบใบ
ร่วมบุญที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาท เชิญครับ เชิญครับเชิญ
ครับเดี๋ยวกรรมการ ใครให้ทำบุญเสื้อผมว่าเสื้อเก็บไว้ก่อนดีกว่านะครับตอนนี้ไม่มีเวลาเสร็จเดี๋ยวจะแจกลอตเตอรี่นะครับเสื้อเอาไว้ทีหลังเลยครับ พอเสื้อแล้วจะปัญหาเยอะตามมา
ครับเจอนะฮะเขียนเสร็จแล้วฉีกส่งมาเลยครับ
ถ่ายรูปสรพงษ์ด้านหน้าเลยนะครับด้านหลังไม่มีที่นะพ่อแม่พี่น้องนะ เสื้ออย่างเสื้อเสื้ออยู่ นะมาดูเสื้อได้เลย ครับตอนนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ ครับก็ขอไปเยอะ สองสามสอง
ฮะ หลวงพ่อโตเหรอ
อ่า
สวยนะสวยเหมือนกันแหละใช้ได้แหละเจ๊บอกไปเลยสวยนะเนี่ย สวยสวย
เสื้อผม
ใช้ได้
อนุโมทนาคุณสำเริญนะครับเป็นหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทโมทนาด้วยครับมากระโดดลงมานะครับ ปากกาครับปากกา
คุณ คุณสุภาพ
พัฒนาคุณทัศ
ขอลอตเตอรี่สิบบาทสองบาท
ชัย คุณทัชชัย นี้ถวาย
น้องอ่ะ
ทัสสะ
เป็นย่อยไหม
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ใช้หมดแล้วอ่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แบงค์ร้อยวางมีร้อยเดียว มีร้อยเดียวเอง
อิมานิมยังพันเต
ไม่มีไม่มี
วัฏฐานิ สัปปริวารานิ
ก็ไม่
มหาเถรัสสะ นิยาเทมะ
ไม่มีตังค์ทอนอ่ะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ามหามงคล
เจ๊ไปไหนล่ะ
ถวายแด่หลวงปู่โต องค์ใหญ่
นี่เป็นว่าเจ๊หน่องคืนคืนมันไปแล้ว
ในโลก ขออานิสงส์จากการถวายนี้ จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนคนที่รักทั้งหลาย มีบิดาและมารดา พร้อมญาติพี่น้อง ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเป็นกาลนานเทอญสาธุตั้งใจทุกท่านถวายผ้าที่ประทานพร บารมีหลวงปู่คุ้มครองขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีทุกท่านนะครับ ครับ คนที่นั่งไม่พอเราก็ยืนถือผ้าต่อหน้าหลวงปู่ยืนตรงโน้นเลยหลวงปู่นะ ถือผ้าไว้คนที่นั่งไม่พอก็ยืนนะครับจะไม่ต้องนั่งก็ได้ใช้ยืนเพราะวันนี้ญาติโยมมากเรานั่ง ไม่กล้าทำโยมเพราะนั้นเรายืนดีกว่านะครับยืนถือผ้า ไม่รอนะครับเข้ามาเลย เราว่างพอดีวันนี้ที่สามสิบห้าไปยืนตรงโน้นไปยืนด้วยกัน อะไรจะ ถวายผ้า มาเร็วครับที่สายคริสต์มาสวันนี้คนกำลังเดินทางกันมาเพราะฉะนั้นจะรอให้ว่างมันยากนะครับเพราะฉะนั้นใครจะทำบุญให้รีบมาตรงนี้นะมาทำบุญแล้วมารับผ้า จะได้ถวายพร้อมกัน